วันนี้เฮาจะพาเพื่อนๆ มาชมวิธีก๋านทำอาหารและก๋านแปรรูปอาหารจากหยวกกล้วยง่ายๆ ต๋ามสไตล์คนเขาคนดอยกั๋นเจ้า วันนี้เฮาได้หยวกกล้วยมาเจ้า หลายคนก็จะกึ๊ดว่าหยวกกล้วยอาจจะแก๋งได้อย่างเดียว วันนี้เฮาจะชวนมาเยียะเมนูห่อนึ่งหยวกกล้วย หรือห่อหมกหยวกกล้วยนั่นเองเจ้า เริ่มแรกเลยเฮาจะมาหั่นหยวกกล้วยแจ้น้ำไว้จาอี้เจ้า แล้วก็เราจะมาปั่นด้วยเครื่องมือชนิดนี้เจ้า ทำจากไม้ไผ่ ผ่าหื้อเป๋นซีกๆ จาอี้เจ้า แล้วก็เอาไม้ขัดไว้มาอี้เจ้า เสร็จแล้วอันเนี้ยมีประโยชน์ในก๋านตี้จะปั่นใยหยวกกล้วย ปั่นแล้วมันจะติดอยู่ในนี่เจ้า เป๋นวิธีโบราณง่ายๆ เจ้า พอหั่นหยวกกล้วยใส่ไปในน้ำจาอี้ เฮาเอาใยมันเกี้ยวใส่มือแล้วเฮาก็จะมาปั่น หมุน วิธีก็คือหมุนไปหื้อรอบๆ กะละมังจาอี้เจ้า จะสังเกตได้ว่าใยมันตี้เฮาปั่นไปมันจะติดไม้ของเฮามาอี้เจ้า ถึงเฮาจะเกี้ยวใส่มือแล้วมันก็ยังบ่หมดเจ้า ใยมันเฮาต้องปั่นหื้อมันหมดเจ้า หลังจากตี้ปั่นใยกล้วยออกเสร็จแล้ว เฮาก็จะมาเตรียมในส่วนของเครื่องแกงกั๋นเจ้า บ่าเดี่ยวเครื่องแกงนี่เฮาจะใส่ไว้หื้อใต้ล่างคลิปเจ้า เพื่อจะได้ไปเยียะต๋ามกั๋นได้เจ้า เริ่มแรกเลย ก็เหมือนเก่าเจ้า อาหารเมืองเหนือ ก็จะมีสักไคร้ แล้วก็พริกแห้งแจ้น้ำ หอมขาวหรือว่ากระเทียม อันนี้เป๋นบักแคว่นเจ้า บักแคว่นคั่ว แล้วก็หอมแดง ต๋ามตวยเกลือ ใส่ลงไปทุกอย่างพร้อมกั๋นเลยเจ้า เสร็จแล้วก็ต๋ำ ต๋ำหื้อเรียบเจ้า เดี๋ยวขอตั๋วไปต๋ำกำเน่อเจ้า พอเรียบแล้วเฮาก็จะมาตักเครื่องแก๋งผสมกั๋นเจ้า เมื่อต๋ำเรียบแล้วหรือละเอียดแล้ว เฮาก็จะใส่กะปิลงไปเจ้า กะปินี่เฮาเอาไปปิ้ง หรือว่าเฮาเอาไปห่อตองย่างไฟเหมือนเก่า เสร็จแล้วเฮาก็จะใส่อันนี้เลยเจ้า ข้าวเหนียวแจ้น้ำหรือข้าวเบือ แล้วก็ต๋ำละเอียดเรียบร้อย ก็มาใส่ในนี้ ในเครื่องแก๋ง แล้วแต่ถ้าใผอยากจะหื้อมันข้นๆ ก็ใส่ประมาณ สักประมาณ 5 ช้อนแก๋งก็ได้เจ้า พอใส่ไปแล้วเฮาก็จะใส่อันนี้เลย ขาดบ่ได้เลย ฮ้าเจ้า ฮ้าวันนี้เฮาใส่กะน้ำมันเจ้า บ่ได้สับ ธรรมดาถ้าจะลำเลยก็ต้องสับหื้อละเอียด เรียบร้อยแล้ว เฮาก็จะเอาเครื่องแก๋งตี้เฮาโขลกลงไปในนี้เลยเจ้า หยวกกล้วยตี้เฮาปั่นใยออกเรียบร้อยแล้ว เสร็จแล้วเฮาก็จะมีนี่เจ้า หมูสามจั๊นหั่นเป๋นชิ้น ใส่ลงไป ห่อนึ่งหยวกกล้วยหรือว่าห่อหมกหยวกกล้วยนี่ สำคัญเลยก็คือหมูสามจั๊นมันจะเข้ากั๋นเจ้า คนหื้อมันเข้ากั๋น คนไปเรื่อยๆ หื้อมันเข้ากั๋น บ่ต้องกั๋วว่าหยวกกล้วยจะเละนะเจ้า คนหื้อเข้ากั๋นเสร็จแล้วเฮาก็จะใส่ใบก้อมก้อ ใบก้อมก้อ หรือว่ามันจะคล้ายๆ กับใบแมงลักเจ้า มันจะเป๋น คนส่วนมากถ้าใผบ่เคยกิ๋นก็จะว่ามันคล้ายๆ โหระพากึ่งใบแมงลัก แต่ถ้าบ่มีก็ใบแมงลักของทางภาคอีสานก็ได้เจ้า มันก็จะหอมคนละอย่างกั๋นเจ้า ก็ลำเหมือนกั๋นทั้งสองอย่าง พอใส่เสร็จแล้วก็คน คนแล้วเฮาก็จะเอาไปห่อใบตองกั๋นเจ้า วิธีก๋านห่อก็บ่ยากเจ้า ตักใส่ใบตอง ใบตองสองจั๊น เฮียงไว้ แล้วก็ใจ๊ใบตองตี้กว้างๆ หน้อยเจ้า ใบใหญ่ๆ หน้อยเจ้า เพราะว่าหยวกกล้วยมันเป๋นชิ้นใหญ่ นี่มันยังมีใยอยู่เลย ขนาดเฮาปั่นดีแล้ว เมื่อได้แบบนี้แล้วเจ้า ก็ห่อ ห่อเหมือนตี้เคยห่อเจ้า ห่อจะใดก็ได้ บ่หื้อมันหกออกเนาะ บ่หื้อน้ำมันออก ห่อจะอี้ ง่ายๆ นี่ ง่ายๆ เลยเจ้า นี่ก็ใส่ แล้วก็เช่นเคย ไม้กัดจากใบมะป๊าวเจ้า ธรรมชาติรังสรรค์หื้อเฮา หาได้ตี้บ้าน เรียบร้อยไปหนึ่งห่อเจ้า ห่อเสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้า เดี๋ยวเฮาจะนำห่อนึ่งหยวกกล้วยใส่หมูสามชั้นของเฮา หรือว่าห่อหมกหยวกกล้วยของเฮา ไปนึ่งสักประมาณ 30 ถึง 35 นาที ไฟก๋างค่อนข้างแรงเจ้า บ่าเดี่ยวก็สุกหอมกิ๋นได้แล้วเจ้า เมนูง่ายๆ สามารถเยียะกิ๋นเองได้ตี้บ้าน หรือถ้าเยียะอยู่ป่าก็แค่นำทุกสิ่งทุกอย่างนี้ใส่ไปในกระบอกไม้ไผ่ เอาใบตองปิดกระบอกไม้ไผ่แล้วก็หลามไปเจ้า ลำลำเจ้า ห่อนึ่งหยวกหรือห่อหมกหยวกกล้วยเจ้า